สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ วันนี้แอดมินพามาชมกับ Mitsubishi Triton สี่ ประตูค่ะ Triton Plus ด้วยนะคะ สี่ ประตูปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด แต่แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สภาพหล่อๆตามนี้เลยนะคะ ทุกท่านดูรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจกันได้เลยค่ะ มี Airbag มี ABS นะคะ เชื้อเพลิง สอง ระบบประหยัดแบบสุดๆ รองรับทุกการเดินทางนะคะ ด้วยเบนซินและ CNG ค่ะ นอกจากประหยัดมากๆแล้วนะคะ ยังขับขี่ดีด้วยนะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างดี เลี้ยวไม่ดึงด้วยนะคะ สีสันก็สวยด้านหลังตามนี้เลยนะคะ ภายในสะอาดค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกหก นะคะ เดือนเมษายน พร้อมใช้งานนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวางค่ะ ตามนี้นะคะ เบรกมือใช้ได้ครบ พวงมาลัยเป็น power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า คานหน้ายังเดิมๆค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจดูตัวจริงได้แถวศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ ส่วนเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการไปดูรถนะคะ เน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้ชมกันค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ